ผม นาสิทธิ์อัศนมนตรี ในฐานะผู้บริหารของบริษัทอัศนมนตรี ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ลงมารับหนังสือช้า ผมขอยืนยันกับทุกคนว่าการตายของแรงงานในอัศนมนตรีไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือแรงงานต่างด้าวพวกเรา พร้อมที่จะรับผิดชอบและให้การช่วยเหลือ ทุกชีวิต ที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินการของพวกเรา
พวกเราจะถือว่านั่นเป็นคำสัญญา ใช่ไหมทุกคน
เป็นไรไหม เป็นอะไรไหม
ไม่ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คุณอาสิทธิ์คุณโอเคไหมคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นไรนะ
คุณอาสิทธิ์คะ เลือดค่ะ
ผมไม่เป็นไรอ่ะ รีบไปช่วยเหลือคนอื่นนะและประสานงานตำรวจเลย
ค่ะ
ทุกคนรีบไปช่วยคนเจ็บ ไม่เป็นไรแน่นะ
ฉันโอเคค่ะ
เป็นไงบ้างครับลุกก่อนครับ เป็นไรไหมครับ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
มีใครเป็นไรบ้างไหม
เป็นไรหรือเปล่าครับ
เป็นไงบ้างคะ
ขอบคุณท่านรองมากนะครับที่รีบมา
เป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ ทีนี้อยู่ทางบริษัทแล้วครับถ้าต้องการแจ้งความบุกรุก เราจะได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องไปที่สถานีตำรวจ
ง่ายดีนะ สร้างสถานการณ์แล้วก็โยนความผิดให้คนอื่น
ไอ้พวกนายทุนน่ะนะมันก็เก่งกับคนที่เขาไม่มีทางสู้แหละ
กรุณาระวังคำพูดด้วยค่ะ
ผมพูดผิดตรงไหน คนงานตายไปต้องหลายศพคดีเงียบหายไปป่านนี้ยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเลย
นี่ นอกจากการบุกรุกแล้วเขาแจ้งความคดีหมิ่นประมาทคุณได้นะ
ก็ผมพูดความจริงอ่ะมันผิดตรงไหนล่ะ
ใจเย็นนะครับ จะไม่มีใครแจ้งความใครทั้งนั้นครับ ทุกคนที่มาที่นี่แค่ต้องการเรียกร้องสิ่งของตัวเองเท่านั้น รอผมตรวจสอบหน่อยนะครับ แล้วผมจะรีบแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้ให้กับองค์กรคุณเองครับ
ดูเหมือนจะซื้อเวลา แต่ผมก็จะรอนะครับ พวกเราครับ ไปครับครับ
ครับผมขอตัวดูรอบพื้นที่ก่อนนะครับ
คุณคิดว่าไง
ผมเช็คข้อมูลแรงงานทั้งหมดในบริษัทเราแล้ว ไม่มีแรงงานผิดกฎหมายเลย
หรือจะมีใครแอบทำโดยที่เราไม่รู้
งั้นเราต้องถามคนที่รู้ คนที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอาสนมนตรี
BugabooInter